สวัสดีทุกท่าน ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ มีรถมาให้ชมเรื่อยๆ คันนี้ขอเสนอ Toyata Camry 2.4G ปี 2004 เอกสารพร้อมโอน เครื่องเบนซิน 2,400 ซีซี สมบูรณ์มากๆ เครื่องดี ใช้งานได้ปกติ ความร้อนปกติวิ่งไกลสบาย เกียร์ออโต้ สมบูรณ์มากๆ เปลี่ยนนิ่ม น้ำมันล้วน เคยติดแก๊สแต่ถอดออกแล้ว สีสวยเงางาม ไร้ริ้วรอย ไม่เคยชนหนัก ภายในสวยงาม ภายในลายไม้ สวย สะอาด เบาะหนังสวย ไม่มีขาด แอร์ดิจิตอล เย็นฉ่ำ หนาว สู้แดดเมืองไทยได้สบาย กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก เครื่องเสียงเดิมโรงงาน เสียงดีมาก ช่วงล่างดี แม็กสวย ยางดีดอกเหลือเหลือใช้ยาวๆ book service อยู่ครบ ภาษีไม่ขาดปี 64 เอกสารพร้อมโอน สนใจดูรถพระราม 2